ครับก็สวัสดีครับ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่เก่านะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพ้อกันที่เก่านะครับ เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อรัฐบาลไทยนะครับออกนะครับเนาะ เอา หลายคนก็มีเลขในดวงใจแล้วล่ะครับ เอามื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางเอ่อพิจารณาอีกแนวทางหนึ่งนะครับเนาะผู้ใดมักก็จัดครับผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเด้อสำหรับแนวทางของแอดมื้อนี้เนาะครับเนาะ แนวทางของแอดมื้อนี้เนาะครับให้ไปที่ สี่ห้านะครับ สี่ห้า หกห้าครับ เจ็ดเจ็ดครับ แปดแปดครับ แปดเก้าครับ เก้าศูนย์ครับบ่หลายตัวนะครับเนาะมีเลขเอ่อเบิ้ลนำอยู่สองคู่เนาะ ให้ไป สี่ห้า หกห้า เจ็ดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าครับ เก้าศูนย์นะครับเนาะส่วนสามตัวให้ไป ห้าห้าสี่นะครับ แล้วก็แปดแปดเจ็ดนะครับเนาะเอานี่ก็เป็นแนวทางที่แอดนำมาฝากนะครับส่วนตัวเด่นตัวเด็ดก็คือ หกห้าครับหกห้า แปดแปด เก้าศูนย์นะครับเนาะส่วนตัวเด่นสามตัวให้ไปที่แปดแปดเจ็ดนะครับเอานี่ก็คือสูตรที่แอดคำนวณนะครับเนาะ เอาผู้ใดมักกะจัดครับผู้ใดขัดกะผ่านคือเก่านะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม บ่ว่าสิอยู่ทางอ่า YouTube นะครับกับช่อง ya-na-kee นะครับอยู่ทาง Facebook กับช่อง ya-na-kee บารมีนำโชคกันนะครับเนาะ อ๋อประชาสัมพันธ์นะครับผู้ใดอยากเข้าในไลน์กลุ่มนะครับของยาครับของแอดนะครับเนาะแอดเบอร์โทรเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวแอดจะเด้งเข้าในกลุ่มกลุ่มไลน์ให้นะครับวางแนวทางกันทุกมื้อทุกเว็นที่เก่าครับบ่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยบ่ว่าแนวทางฮานอยลาวนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็โชคๆกันหมานนะครับเด้อบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลบ่ว่าจะเป็นอ่าทางฮานอยแล้วก็มีลาวนะครับปิดท้ายครับมื้อนี้ครับเอาโชคๆกันหมานทุกผู้ทุกคนนะครับ อ่า พิจารณาตัวใดก็ให้มันได้ตัวนั้นนะครับเนาะครับนี่เนาะเอาสำหรับสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ